ปะแป้งปะ ปะสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พาน้องน้ำหอม วิ่งเล่นนะฮะ <laughs> โอ้ยเขาตื่นเต้นนะฮะได้ออกวิ่งเล่น ดีหลายวันแล้วครับพอดีผมมีภารกิจ เอาช้างไปแห่ แล้วก็อีกอย่างก็ มีภารกิจ ไปทำธุระ ครับก็เลยไม่ค่อยได้ พาน้องเขาเดินเล่นเท่าไหร่พอดี พี่ต้อมพี่ถั่วก็ไปรับจ็อบนอกบ้านนะฮะ <laughs> ไปหารายได้นอกบ้านก็เลย ควานช้างผลัดกันไปนะครับผลัดกันไปไปไปเฮ้ย ผลัดกันไปไปรับจ็อบ ไป เอา นี่ วิ่งเล่นอยู่คนเดียวนะ มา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  เดี๋ยวก็ตีลังกาหรอกไอ้ตัวเล็ก นี่นี่ โอ้โห นี่ อยู่ห่างแม่ซะด้วยนะ แม่ยังหากินอยู่ทางนี้ครับ ลูกก็ทางนี้ฮะ มามานี่มามาโอ้ วิ่งตุ่นแล้วมานี่มา <laughs> โอ้หนอ มานี่เร็วมา คือ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ช้างก็ต้องเลี้ยง งานด้านนอกก็ต้องไปรับจ้างมาเน่มามามาป้าป้า ตัวผมเองมาเน่ มาแป้งมา มา เร็วเร็วเร็วมามามาเน่มามา มา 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 เร็ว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 ไป เดี๋ยวพาไปเล่นทุ่งนาดีกว่ามันกว้างดี จะให้น้องวิ่งเล่นไปมามามา ไปเฮ้ย <laughs> จะวิ่งชนผมนะครับท่านผู้ชม เป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งคนคุมนะ ก็ <laughs> จะเบรกอยู่เปล่าลงเขาลงเขา ถอนเกียร์ด้วยลูก ทุ่งนาก็ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วฮะที่จะ หว่านข้าว <laughs> โอ้เนาะพื้นที่ก็โดน น้อยลง เดี๋ยวไปดู พี่ต้อมให้ทำอะไร มามานี่มามามา ไปนู่นไปไปนู่นไปหาพี่ต้อมนู่น นี่ฮะตื่นเต้น ไปขวามามามานี่มา มามามา <laughs> ฝุ่นตลบแล้วครับท่านผู้ชม ก็จะ ผมไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ใช้ ไม้กันสั่นนะฮะก็จะใช้ มือถือเอา มันก็เลยจะโครงเครงกันหน่อย เดี๋ยว ดูฮะพี่ต้อมมีบ่อให้น้องเล่น เดี๋ยวดูฮะ <laughs> โอ้ ดู นี่ฮะ พี่ต้อมวันนี้ กินแล้วกินน้ำแล้วมานี่มา พี่ต้อมวันนี้ไปรับจ้างไหน ฮะ พี่ต้อมวันนี้ไป รับจ็อบที่จังหวัดอะไรร้อยเอ็ด ไกลไหมต้อม ไกลไหม ไกล <laughs> เพิ่งกลับบ้านครับไปแต่เช้ามืดนะฮะ ก็ สลับกันไปนะครับวันแรกเป็นควานโม โมโม่วันที่สองก็เป็นควานทั่ว วันนี้ก็เป็นควานต้อมนะฮะออกไปรับ จ็อบด้านนอกฮะถ้างั้น อยู่อย่างนี้ไม่พอกินนะฮะก็ ต้องสู้กันไป ทุกอาชีพครับกระทบหมดโควิด นี่ดู เดี๋ยวดูกันว่าอุ้ยกระเด็นถึงเราเลย เดี๋ยวผมยืนมุมนี้แล้วกันนะเพราะว่า โคลนจะไม่ค่อยโดนครับ ดูว่าไอ้ตัวเล็กมันจะ ทำยังไงกับชีวิตฮะนู่นนู่นนู่น ครั้งแรกครับครั้งแรกที่เล่นโคลน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะ
แบงมาแบงมา
พรุ่งนี้ผมจะเล่นด้วยผมจะเล่นกับโคลนว้าว มันมาแกล้งผมแล้วไอ้ตัวเล็ก ถอยถอยแป้งถอย ลูกยังอยากเล่นอยู่มาถอยไปถอยไป ถอย ถอยไปถอยถอยเร็ว ถอยเร็วถอยให้ลูกเล่นก่อน ไปถอยถอย ไอ้ตัวเล็กยังอยากเล่นนี่
มาแป้งมามา มา
นี่เนี่ย <laughs> ลื่นลื่นลื่นไข่ลาน แป้งมา พี่ต้อม ล้างให้ดีๆก็ได้ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้ยโอ้ย แป้งช่วงนี้รู้สึกว่าผอมลงนะฮะ เมื่อเที่ยงฮะเมื่อเที่ยงผมไลฟ์สด <laughs> ว่าอย่า หา เขาเรียกว่าอะไร หาคนช่วยป้อนแม่แป้งฮะแป้งล่ำ แต่วันนี้เงียบก็เลย เดี๋ยววันไหนว่างๆดีกว่าพอดีผมมีเวลาช่วงเที่ยงประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอดีผมมีธุระไปต่างอำเภอฮะ วันนี้ทั้งวันเลยครับทั้งวัน ก็เลย ไม่ค่อย ได้อยู่กับช้างเท่าไหร่คลิปก็ไม่ค่อยได้ถ่าย ธุระ เร่งด่วนนะฮะ เอกสารน้องเอ้ยเอกสารช้าง มาเลยมา
ถอยแบงถอย
เอกสารช้างด้วยธุระเรื่องรถด้วยฮะก็เลย ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ช่วงนี้ แป้งล่ำให้กินอาหารเยอะหน่อยนะ รู้สึกว่าผอมลงหน่อยเลี้ยงลูกน้อย หุ่นเพียวเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวเราดูตัวเล็กกันซูม ถอยแปงถอยมา มา มานี่มามามา มาเร็วมาหมุนมาหมุนมาเร็วมา หมุนมา แป้งล่ำนี้จะเป็นช้างที่ใช้คำสั่งเป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่า แต่ก่อนอยู่ ลานโชว์ อยู่เขาเรียกว่าอะไรไงอยู่ลานแสดงฮะ ก็เลยใช้คำศัพท์เป็น คำสั่งเป็นภาษาไทย ก็เล่นตามภาษาเด็กฮะก็เล่นไป ไม่ต้องลงไม่ต้องลงขี่ไปเลย ฮะ อาจจะล้างเหรอโอเคอ่ะอาบน้ำให้สดชื่นหน่อยก็ได้ จะได้ดูเหมือนสะอาดหน่อย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว17 เอ้ย27
แบงมา
มานี่มา น้ำนมช่วงนี้เยอะมากเลยครับ น้องดูดเก่งมากดูดจนล้นฮะ แต่ก็ต้อง เสริมเรื่อยๆครับต้องดูแลเรื่องน้ำนมเรื่อยๆ โอ้โห หัวทิ่มแล้ว ถอยถอย ส่วนที่สุด เนี่ย <laughs> โอ้เนาะ ดูฮะ มานี่มามามานี่มา ไปถอยมา มา มานี่มา มานี่มาเร็ว มา มานี่มาแป้งมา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 เร็วมาไปมา มานี่มา มา มาเร็วมา แข็งแรงมากนะฮะตัวเล็ก มานี่มามาฝั่งนู้นยังไม่ได้ล้างเลย มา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 นี่มา มาหมุนมา ล้างเสร็จก่อนแล้วไปยืนกินตรงนู้นไปเดี๋ยวพาไปเล่นตรงป่านะ ลูกก็เล่นฮะแม่ก็อยากกิน พอดี แป้งล่ำ ถ้าเป็นช่วงที่เขากินเก่งก็กินเก่งจริงๆเลยนะครับเป็นช่วงที่เขาไม่กินอาหารก็ไม่กินอาหารนะเป็นสไตล์แบบว่า ช่วงที่แบบเขาอยากอ้วนเขาก็ปล่อยให้อ้วนเลยฮะช่วงที่เขาไม่อยากให้อ้วนเขาก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองให้อ้วนนะครับ คือเป็นช้างที่ ถ้าท่านใดที่เคยดูคลิปทุกๆคลิปนะครับ เขาเป็นช้างที่ชอบยืนโยกยืนโยกจนทุกคนถามว่าเอ้ยช้างเป็นอะไรเงี้ยที่จริงเป็นเอกลักษณ์เป็นนิสัยส่วนตัวเขาเลยนะครับ มานี่มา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  มานี่มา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 ไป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 กินนี่มามามานี่มา ก็จะเรียกยากหน่อยนะฮะเพราะว่ามามา มาแน่ มามา <laughs> ขมามแล้ว ตกไปในหลุมเมื่อท่านผู้ชม ดูดิจะลุกขึ้นได้ไหม มานี่มา <laughs> โอ้ย นี่มันไม่ได้ลำบากนะครับ น้ำหอมเนี่ยยายห้อยเนี่ยมันลุกได้นะครับแต่ว่ามันแกล้งอ่ะมันเล่นนะฮะ ยายห้อยน้อย ดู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  ไม่ยอมลุกขึ้นเดินเลยฮะคลานเอาฮะมานี่มา มามานี่มาไปกินนี่มามา มา มาเร็วมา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 นี่มา มาเร็วมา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  มาเร็วมา ดูดิดูดิจะทำไง <laughs> โอ้ยมามามานี่ มา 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 มาเร็วมามา มาเร็วมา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 เออ เออ ถ่ายด้วย นี่เป็นเถาวัลย์ ก็ แม่ก็กินลูกก็เล่นไป กินไป มันเป็น พืชที่ไม่มีสารเคมีนะครับมัน มีผลดีกับช้างอยู่แล้วนะครับ เนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมท่านใดที่อ้าวลูกกำลังนอนอยู่ ท่านใดที่ เข้ามารับชมก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ ช่องควาญแสบ Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็ปิดท้ายด้วยภาพ วิดีโอน่ารักน่ารักแบบนี้ฮะ นี่เป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ ฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ สามารถติดต่อเราได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ